อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะ ฮัลโหลวันนี้เดี๋ยวเราจะวาดรูปที่บอร์ดเดี๋ยวฉันจะส่งเธอวาดรูป นี่กระต่ายค่ะ เสร็จแล้วค่ะอันนี้
ปีนี้ที่โรงเรียนก็เริ่มสอนให้เขียนหนังสือแล้วก็วาดรูป พอทำได้ปุ๊บกลับมาถึงบ้านก็อยากจะขีดเขียน ก็เลยเอาไวท์บอร์ดเก่าๆที่บ้านมาให้ลองเขียนดู แต่ปรากฏว่าพอเขียนไปแล้วมันลบไม่ออกเพราะว่ามันเก่ามาก
เสร็จแล้วค่ะ
บางอันก็ลบออกบางอันก็ลบไม่ออกเนาะ ใช่กระดานมันเสียแล้วเนาะ
ใช่
ขั้นตอนที่ 1 ก็คือใช้ยาสีฟัน ป้ายลงไปบนหมึก แล้วก็เอากระดาษทิชชู่ที่ใช้ในครัวหรือว่าเอาผ้าเนี่ยถูเป็นวงกลม แล้วเดี๋ยวหมึกมันก็จะค่อยๆออกมาเอง ขั้นตอนต่อไปเราก็ใช้น้ำยาล้างเล็บเนี่ยเช็ดทำความสะอาดให้ทั่ว ขั้นตอนสุดท้ายก็ใช้สเปรย์หล่อลื่น สเปรย์ให้ทั่วหน้ากระดานสัก 2-3 รอบ
เดี๋ยวเราจะนี้นะคะ No, I